บริษัท West Japan Railway หรือ เจ อาร์ West ซึ่งเป็นผู้ให้บริการรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่น นำหุ่นยนต์หน้าตาคล้ายหุ่นกันดั้มและวอลอีผสมกัน เข้ามาใช้ในงานก่อสร้าง และซ่อมบำรุงทางรถไฟที่ต้องใช้แรงงานหนักแทนแรงงานคน ส่วนลำตัวของหุ่นยนต์จะติดอยู่กับเครนลักษณะคล้ายแขนที่อยู่บนรถบรรทุกที่วิ่งบนรางรถไฟได้ โดยเครนนี้สามารถยืดออกเพื่อทำงานบนที่สูงได้ถึง สิบสอง เมตรจากพื้นดิน และยังรับน้ำหนักได้มากถึง สี่สิบ กิโลกรัม เป้าหมายในการพัฒนาหุ่นยนต์ซ่อมบำรุงของ เจ อาร์ West คือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดความเสี่ยงให้คนงาน และสร้างความยืดหยุ่นในการทำงาน เพราะการควบคุมหุ่นยนต์ใช้แรงน้อยกว่าให้มนุษย์ลงมือทำ เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุหรือคนที่ร่างกายไม่ได้แข็งแรงมาก ทำงานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง ระบบการควบคุมที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานควบคุมแรงจับของหุ่นยนต์ได้ ส่วนกล้องที่ติดอยู่บนส่วนหัวทำงานร่วมกับแว่นตา วี อาร์ เพื่อให้ผู้ใช้เห็นภาพผ่านตาของหุ่นยนต์ เมื่อผู้ใช้หันหน้าหุ่นยนต์ก็จะหันตามด้วย เจ อาร์ West เริ่มใช้หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ตัดต้นไม้ที่ขวางทางรถไฟ ทาสีเสา และอุปกรณ์ที่อยู่สูงๆ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างพัฒนาแขนกลตัวใหม่ เพื่อให้ทำงานได้หลากหลายขึ้น